อุ๊ย หน้านี้ก็ได้มาหน้านี้มาเลยหน้านี้มาของจริงคุณผู้ชมค่ะ 1,200 บาทและ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดังกับช่องฉุยฉายสายปั่นจ้ะ อ่ะวันนี้พามาแบบว่า เงียบๆแบบรวดเร็วทันใจคุณผู้ชมค่ะมาเลยกับพี่วัวฟอร์จูนออกมาเริ่ม วันนี้พี่ฟอร์จูนออกหรือพี่วัวสุดหล่อของเราจะให้เท่าไหร่วันนี้มีทุนอยู่ 10,000 บาทมาทุนอยู่ 10,000 บาท ขอเลยนะ วันนี้ขอพูดเลยว่าจะต้องได้มากกว่าทุนที่มีอยู่เท่าหนึ่ง ไม่เท่าหนึ่งไม่เลิกไม่เท่าหนึ่งไม่เลิกไม่เท่าหนึ่งไม่เลิกจบนะ มาแล้วอ่ะเบ็ดละ120คุณผู้ชมค่ะโดดมะ โดดเลยมะหรือยังไง โดดเลย เบ็ดละ120แล้วโดดเลย อู้หน้านี้สวยหน้านี้สวย พี่สาวหน้านี้สวยหรือจะหน้านี้คูณ10มาเลย โอเคไม่เป็นไร อุ๊ย หน้านี้ก็ได้มาหน้านี้มาเลยหน้านี้มาของจริงคุณผู้ชมค่ะ 1,200 บาทและคูณ10ได้เท่ากับ 12,000 บาททวนจ้า มาเลยนะคะมาเลยคุณผู้ชมค่ะ 12,000 บาทสำหรับรอบนี้ แบบปังมากคุณผู้ชมค่ะมา ลดเบ็ดสักหน่อยเพื่อความปังค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นการเลี้ยงต้อยนะคะเป็นการเลี้ยงไปเรื่อยๆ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 เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแบบปังๆไปเลย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วรอบนี้ได้ทั้งหมดรอบนี้ได้ทั้งหมด 1,000 เฮ้ย 2,000 ถ้วนจ้ะ พี่จ๋ารอบนี้ 2,000 ถ้วนจ้ะพี่จ๋า เพลงเฮียอะไรวะ เฮ้เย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 ้ คุณผู้ชมค่ะ bet ละ40นะ bet ละ40นะแต่เงินแทบไม่ลดเลยคุณผู้ชมว่าไง bet ละ40แต่เงินเหมือนไม่ลดเลยคุณผู้ชมว่าไง นะคะ มาคุณผู้ชมค่ะ เรามาเริ่มความปังกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเริ่มความปังกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ bet ละ200กับ50 auto อยู่แล้วเม็ดแรกมาอยู่แล้ว แต่ก็เงียบเงียบจ้อย เงียบจ้อยเลยพี่สาวฉันโอ้กูดโอ้กูดโอเค โอ้กูดโอเค 4,200 บาทมาเลย 4,200 บาทมาเลย ขาดไปตัวหนึ่งโดดไหมอะโดดไหมโดดสักรอบเถอะ โดดสักรอบเป็นขวัญตาไหมล่ะเอาดีพี่สาว โอ้ยพูดเยอะปวดหัว โอ้ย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 บโดดสวยบโดดละสวย โอ้ยเมื่อกี้น่าสวยมากคุณ พี่สาว โดดไหมโดดไหมโดดไหมไม่โดดอุ้ยอีดอกหลอกเก่งหลอกเก่งมากเป็นวัวหรือเป็นผี อยากได้แบบว่าบัลลังก์ต่างทองอันนั้นน่ะ เพิ่มจ้ะ มาเลย80ทีมาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะพี่จ๋า มาวัดกันดูว่าฉันกับเธอใครมัน จะเก่งกว่ากัน โดดสิโดดสิโดดสิโดดเลย พี่สาวว่าไงรอบนี้ ประทัดแน่ ประทัดแน่ไม่ใช่ อันนี้แน่นอนอีดอกหน้าแบบนี้มาแน่นอน600กูว่าแล้วกูว่าแล้วไปต่อไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมค่ะใจดีสู้เสือใจดีสู้วัวค่ะคุณผู้ชมค่ะปีนี้ปีเสือแต่เราจะเอาเสือมาขู่วัว มาสิแน่จริงก็มาสิ แน่จริงก็มาสิแน่จริงก็มาเลยแน่จริงก็มาสิ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาเลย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  ไม่โดนหน่อยหรอถามจริงเฮ้ย เบ็ดละ200นะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ พี่สาวมาสู่ของกูนะเอาดี
เบื่อไหมอยากท้อแต่จบ
จริงพี่สาวมาสู่ของกูนะพี่สาวมาสู่ของกูมากอีดอก ทำไมล่ะ นะคะพี่สาวไปสู่ของกูเด้ เงินสิบดแล้วเด้อ ไม่ได้หรอ ไม่ได้เลยหรอ อีกนิดไหม เจเจจะสู้ไหม เจเจถามใจตัวเองว่าเจเจจะสู้ไหม แต่ก็ควรสู้นะคุณผู้ชมค่ะ ขอ50 ทีพอละ หมดเป็นหมดได้เป็นได้กำไรมาแน่นอน ขอดูเงียบๆขอรวยเงียบๆได้ไหม เล่นแบบนี้ง่วง นะคะเล่นแบบนี้ง่วง อุ๊ปส์ 4,000 มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ได้อีกยังได้อีกมาฉันขอรอเม็ดสุดท้าย ว่าฉันจะรวยด้วยวิธีใด ด้วยหน้าไหน มาสิ โอ้ จบ 1,000 คูณ 10มันก็ 10,000 ไงจ๊ะพี่จ๋า ไงกะไงจ๊ะพี่จ๋า ไงจ๊ะพี่จ๋า เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ PG Slot Wallet PG Slot แต่ง่ายๆอย่าลืมนะคะ ไปหาเล่นกันบ้างจิ้มลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิม ทุน 10,000 ได้มา 10,000 ตามที่สัญญากันไว้ไม่มีผิดคุณผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนค่ะขอไปนอนหลับฝันดีทำตามสัญญาของเจ๊ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า